อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดหลังมาตรการรัฐบาลปลดล็อก วันนี้คุณหรีดพามาทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดอีสานเวียดนาม มีอาหารให้เลือกกว่า 20 เมนู ทานได้ 1 ชั่วโมง 30 นาที จานแนะนำที่ต้องสั่งห้ามพลาดเลย ขาหมูนางรองสูตรโบราณ 100 ปี พร้อมหมั่นโถ กุ้งเผา หอยอบชีส ปลากระพงทอดน้ำปลา อีสานแซ่บๆต้องกิน ส้มตำถาด บ้านภูไท ไก่ย่างสมุนไพร เวียดนามคุณหรีดก็การันตี แหนมเนืองข้าวเกรียบปากหม้อยวน ยังมีเครื่องดื่มและของหวานอีกมากมาย ทั้งหมดรวมอยู่ในบุฟเฟ่ราคาเดียว มาตรการความสะอาดปลอดภัย ทางบ้านภูไทส้มตำแหนมเนือง ได้ปฏิบัติครบถ้วนสมบูรณ์ตามคุณหรีดไปเลยครับ
เรามาคุยกับเจ้าของร้านว่าวันนี้มีอะไรเด่นพิเศษ เพื่อรอต้อนรับแฟนๆ กลับมาหลังจากมาตรการโควิด -19 คุณไอรินธนูทิพยกุลน้ำหวานสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ้านภูไทส้มตำแหนมเนืองของเราวันนี้มีอะไรเลิศจ้า
ค่ะ วันนี้เรามีเมนูบุฟเฟ่ต์มานำเสนอนะคะ ราคาเพียง 499 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารซีฟู้ด อาหารเวียดนาม แล้วก็อาหารอีสานนะคะ มีมากกว่า 20 รายการค่ะ จะแนะนำเป็นเมนูซีฟู้ดเลยนะคะ เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ผัดผงกะหรี่ ทะเลรวมห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน เมนูหอยก็จะมีเป็นหอยเชลล์อบชีส หอยแมลงภู่อบชีสค่ะ ยังมีหอยแครงลวกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นต้มยำโป๊แตกทะเลรวมค่ะ เป็นปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีปลากุ้งนะคะ ของเราก็จะมีเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งเผา กุ้งซอสมะขาม
จากกุ้งไปไหนต่อจ๊ะ
ก็จะแนะนำเป็นขาหมูนางรองสูตรโบราณ 100 ปีนะคะ จะเป็นของอากงค่ะ ทานพร้อมหมั่นโถค่ะ แล้วก็เป็นอาหารอีสานนะคะ ก็จะมีส้มตำค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นตำปูตำไทยตำปูปลาร้านะคะ แล้วนั้นก็จะมีเป็นไก่ย่างสมุนไพรค่ะ เมนูเวียดนามนะคะ ของเราที่เด่นๆ ก็จะเป็นแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองของเราจะไม่มีแป้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นหมูทำเองนะคะข้าวเกรียบปากหม้อแป้งบางปอเปี๊ยะทอด
ค่ะ
หมูย่างใบชะพู เครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำพันน้ำเก๊กฮวย น้ำชาจีนค่ะ ส่วนของหวานนะคะ ของเราก็จะเป็นไอศครีมแล้วก็มีเป็นเฉาก๊วยค่ะ ของเรายังมี à la carte อีกค่ะ คือลูกค้าสามารถเลือกเมนูตามสั่งได้ค่ะ
ค่ะ
และส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะคะ
ค่ะ
สามารถเรียกเป็น Grab LINE MAN แล้วก็ Get ได้ค่ะ
คุ้มมากเลยมีอาหารตั้ง 20 กว่าอย่างได้ตั้งหลายอย่างทางร้านบ้านภูไทส้มตำแหนมเนืองของเราได้มีมาตรการความปลอดภัยอย่างไรจ๊ะ
มาตรการของร้านเรานะคะ ก็จะให้ลูกค้านั่งเว้นระยะห่าง ส่วนพนักงานก็จะมีใส่เฟซชิลด์มีใส่แมสใส่ถุงมือทุกครั้งก่อนบริการค่ะ
จ้ะ
ร้านเรานะคะจะมีการพ่นฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนปิดร้านนะคะ แล้วก็จะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทุกอย่างค่ะ
วันนี้หรีดขอการันตีเลยบุฟเฟ่ซีฟู้ดอาหารอีสานอาหารเวียดนามเพียงแค่ 499 20 กว่าอย่างทานได้ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งอร่อย เลิศจ้ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านบ้านภูไท ส้มตำ แหนมเนือง ตั้งอยู่ที่ซอยบางนาตราด 23 หรือซอยระหว่างเซ็นทรัลบางนากับ Big C บางนา เข้าซอย 400 เมตร ร้านอยู่หัวโค้งทางขวามือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านบ้านภูไท ส้มตำ แหนมเนือง คือเซตนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ